แป๊บเดียวก็ได้สังขยาชาไทย สูตรอร่อยเข้มข้นแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับ สังขยาชาไทย สูตรไม่ใส่ไข่ค่ะเพื่อนๆ ได้สังขยาสูตรอร่อยเข้มข้นทำง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ สังขยาชาไทยสูตรนี้นะคะ เจ๊ปานจะไม่ใส่ไข่ แต่ว่าอันนี้คือกะทิใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ขวดแบบว่า สองร้อยห้าสิบ มิลนะคะ และผงชาไทยสำเร็จรูปนะคะ ใส่ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้หอมมากเลยค่ะ ชาไทยตัวนี้ใช้ง่ายด้วยเป็นผง เอาไว้ชงน้ำดื่มก็อร่อย น้ำตาลความหวานตามชอบเลยนะคะ เกลือป่นเล็กน้อย และแป้งข้าวโพดนะคะ ผสมน้ำก่อนเลยเพื่อให้แป้งเขาละลายก่อนนะคะ จะได้ไม่เป็นก้อน เราก็ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คนให้แป้งละลายก่อน ถ้าต้องการข้นๆนะคะ ใส่แป้งเพิ่ม แต่ถ้าต้องการแบบว่า เอ่อ เป็นลาวานะคะ ก็ใส่แป้งเท่าเจ๊ปานก็ได้ ปิดฝาเสร็จแล้วตั้งไปที่เมนูซอยมิ้วนะคะ เราใช้เวลา สิบสอง นาทีในการทำค่ะ ครอบฝากันเสียงรบกวน อันนี้ปิดได้เลย แป๊บเดียวเครื่องร้อนเดี๋ยวเขาจะปั่นตัวเองนะคะ เขาจะทำให้สุกแล้วก็ปั่นแป๊บเดียวเองค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว พร้อมจะเอามาทานแล้วนะคะ ได้สังขยาชาไทย สูตรอร่อยเข้มข้นแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ราดนมสดหน่อยนะคะ อื้อหือ ทำง่ายมาก อร่อยเข้มข้นด้วยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ แค่มีเครื่องปั่นตัวนี้ ใช้ดีมากเลย อเนกประสงค์ ทำน้ำเต้าหู้ ทำน้ำข้าวโพด ฟักทอง ถั่วปั่นอะไรได้หมดเลยนะคะ ง่ายมากเลย เดี๋ยวเจ๊ปานลงรายละเอียดใต้โพสต์ให้นะคะ และเขาก็มีคำสั่งล้างเครื่องด้วยนะคะ เราก็ไปที่คำสั่งคลีนเลย เดี๋ยวเขาก็จะล้างตัวเอง และวิธีการล้างของเขานะคะ ความร้อนเขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆจนถึงร้อยองศา แล้วเขาก็จะปั่นตัวเองให้สะอาด เราไม่ต้องเสียเวลาไปล้างเองเลยค่ะ อันนี้แบบฆ่าเชื้อทำความสะอาดแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เทน้ำทิ้งเลยนะคะ แล้วก็หาผ้าสะอาดเช็ดให้เรียบร้อย เพื่อนๆสนใจเครื่องอันนี้ทำน้ำเต้าหู้ ทำน้ำสารพัดน้ำซุป เดี๋ยวเจ๊ปานจะใส่รายละเอียดไว้ใต้โพสต์ให้นะคะ วันนี้เจ๊ปานจะทำน้ำ น้ำส้มมะนาว เจ๊ปานก็จะเอาแบบส้มแบบมีเนื้อด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีเนื้อสัมผัสของกากส้ม กากใยส้มนะคะ ใส่ลงไปเลย และก็บีบมะนาวลงไปอยากให้ได้เปรี้ยวๆ เอาทั้งลูกเลยค่ะ จะได้วิตามินซีเยอะๆนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำ น้ำผึ้งนะคะ จะใส่เป็นน้ำเชื่อมก็ได้ค่ะ น้ำผึ้งก็อร่อย และสุดท้ายนะคะ น้ำแข็ง ปิดฝาแล้วไปคำสั่งที่ juice นะคะ ที่แปลว่าการปั่นน้ำเย็นนั่นเอง ไอ้พวกน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเจ๊ปานจะเลือกนะคะ เขามีคำสั่งประมาณ ห้า ฟังก์ชันนะคะ เจ๊ปานก็จะหยุดที่จุ้ยนี่นะคะ โอ้โห แป๊บเดียวเอง เท่านี้เจ๊ปานก็ได้น้ำผลไม้ที่แบบ โอ้โห สดชื่นเลยเพื่อนๆ ทำง่ายมาก หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ น้ำส้มผสมมะนาวน้ำผึ้ง จริงๆแล้วเครื่องเนี้ยเขาทำน้ำเต้าหู้ เอ่อ ปั่นแล้วก็ต้มจนสุก เอ่อ หรือว่าจะเป็นพวกน้ำข้าวโพด น้ำฟักทอง น้ำซุปผักต่างๆ ได้ทุกน้ำเลยนะคะ รวมถึงน้ำปั่นปกติ จะปั่นหมูปั่นไก่ ทำลูกชิ้น หรือว่าใช้อะไรก็ได้ที่มาปั่นนะคะ เขามีห้าคำสั่งให้เลือก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก สดชื่นมากเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจเครื่องนี้ เดี๋ยวรายละเอียดเจ๊ปานจะใส่ไว้ใต้โพสต์ให้นะคะ